เย็นใจเย็นยังไม่เห็นเป้าหมาย หัวสิงโตยังไม่เห็นเป้าหมาย โยกหน่อยโยกหน่อย ตำรวจ
เฮ้ยอะไรพี่
ตำรวจ นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง ติดยาใช่ไหม ฮะ นะ ทีนี้เราใช่ไหม
ครับ
อ่ะ โอเค
ครับพี่
เราจะพูดอะไรก็ได้หลังจากนี้นะ
ครับ
คำพูดอาจจะไปโผล่บนศาล
ครับพี่
นะเราแจ้งให้ญาติทราบได้
ครับ
โรงพักที่จะถูกควบคุมตัวคือสน.ประชาชื่น
ครับพี่
นะ
ครับ
แล้วก็สามารถเรียกทนายได้
ครับ
ให้ร่วมฟังการสอบปากคำได้
ครับพี่
ถ้าระหว่างนี้เจ็บป่วยก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ครับพี่
นะเข้าใจหมายจับ
เข้าใจครับ
แล้วก็สิทธิ์แล้วนะ
ครับพี่เดียวอะ
ขึ้นไปกี่รอบหลังนั้น
ผมสองรอบครับ
เอ้ยเอาเอาใหม่กี่รอบ
สองรอบพี่
แล้วรอบที่สามอ่ะ
รอบที่สามผมพี่น้าคนนั้นเขาเจอเขาตะโกนบอกว่าผมขโมยอะ
แล้วเราวิ่งหนี
ครับ
แล้วเป็นไรชอบวิ่งหนี
ผมผมเสพยาไงพี่ผมกลัวครับ
อ๋อแล้ววันนั้นดีดไหมที่เข้าไป
ดีดครับ
ดีด
ครับ
ดีดยาล่ะ
แต่บ้าครับ
ยาบ้า
ครับพี่
เสพไปกี่เม็ด
สองสามเม็ดครับ
สองสามเม็ดอืม
ครับ